ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงของ ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ท่านอยากรู้จักว่าผมเป็นใครไปเปิดคลิปเสียงฟังวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้แนะนำตัวไว้แล้วนะฮะ แล้วคุยกันมาเรื่องน้ำเพื่อ คืนชีวิตให้แม่น้ำเพราะน้ำคือชีวิต ถ้าแล้งนี้ แม้เราทำได้ไม่ได้เต็มร้อยอย่างที่ทิดบ้วนบางประมาพูด อย่างน้อย เราก็จะเตรียมการเป็นแหล่งเก็บกักน้ำและเชื่อว่า น้ำก็จะไม่ไหลท่วม นะทีนี้พี่น้องครับ เวลานี้เนี่ย ที่น้ำมันท่วมทุกปีทุกปีเนี่ย เอาภาคกลางภาคเหนือกับภาคกลางก่อน น้ำไหลมาจากทางตอนเหนือ มากักเก็บที่เขื่อนภูมิพล ระบายน้ำลงมาจากจังหวัดตาก นะมาที่เขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาท และน้ำตรงนี้ ในหน้าแล้ง เราต้องปล่อยลงมาเพื่ออุปโภคบริโภค และ บางครั้ง เราก็ต้องเอาน้ำเนี่ยมาผลักดันน้ำเค็ม ไม่ให้น้ำเค็ม ไหลทะลักเข้ามา เป็นที่เสียหายแก่เลือกสวนไร่นาในพื้นที่ชายฝั่งทะเล นะและ ก็เป็นน้ำที่จะสนับสนุนการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง ผม จะบอกว่า ทำไมน้ำเค็มมันทะลักเข้ามา แล้วทำไมน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมเพราะว่าแม่น้ำเก็บน้ำได้น้อยผมพูดไปแล้ว นะฮะแต่แม้แม่น้ำจะเก็บน้ำได้เยอะจะมีแก้มลิงเก็บน้ำไว้เยอะ แต่บางครั้งน้ำส่วนเกิน เราระบายทิ้งลงทะเลไปอย่างน่าเสียดายนะครับ และบางทีระบายไม่ออก นะระบายไม่ได้ น้ำก็ต้องท่วมขังอยู่อย่างนั้นเพราะอะไรฮะ เพราะน้ำทะเลหนุน อ่าวไทยตรงรูปตัวกอเนี่ยครับ ตัวกอไก่เนี่ย นะ มันมันไม่ควรจะเป็นน้ำทะเลใช่ไหม อันนี้ผมพูด หลายคนที่มองในเรื่องระบบนิเวศอาจจะบอกเฮ้ย เดี๋ยวมันระบบนิเวศมันจะเสียนู่นนี่นั่น แต่สำหรับความเห็นของผมนะฮะ ถ้าประเทศไทยจะไม่ให้มีน้ำท่วม นะ เราจะต้องสร้างทะเลสาบใหญ่ขึ้น ที่ปากอ่าวไทยครับ นี่ผมจำขี้ปากเข้ามานะ วันหนึ่งผมดูข่าวแล้วผมได้ยินเขาพูดกันผมเออเออผมเห็นด้วยฮะ เพราะอะไรครับ เพราะปกติเวลาเราน้ำมันเยอะเนี่ยอย่างเมื่อปีห้าสี่อย่างเงี้ย น้ำมันเยอะแล้วมันไม่รู้จะระบายไปไหน มันก็ท่วมหัวใจ นะคือกรุงเทพ นะผมไป นั่ง รถ นะในคลองวิภาวดีรังสิต ผมเดินจากวิภาวดี ซอยวิภาวดีสี่สิบสอง นะเดินเข้าบ้าน นะไปทะลุ ซอยท่านผู้หญิงพหล นะครับจูงเรือยางเดิน นะกรุงเทพยังกับเมืองร้างเลยตอนนั้น ทีนี้บอกว่าถ้าอย่างนั้นแทนที่จะให้มันไหลคดเคี้ยวคดไปคดมา ตามแม่น้ำเจ้าพระยา กว่าน้ำจะได้ไหลออกสู่ปากอ่าว มันใช้เวลาเยอะ เขาก็มีดำริบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราจะต้องขุด แม่น้ำใหม่ โดยจากนครสวรรค์แล้วก็เป็นสายตรงเลยทำถนนน้ำมุ่งสู่ปากอ่าว นะก็ติดขัด จะต้องมีคนเดือดร้อนเยอะแยะเพราะที่ดินทำกิน เขาบอกถ้าอย่างนั้นมันมีปัญหา เราสร้างอุโมงค์ เราทำอุโมงค์ผันน้ำ นะจากที่ทางตอนเหนือแล้วก็ไหล ลงไปสู่ปากอ่าว นะฮะแล้วก็ ทิ้งลงทะเลไป ผมก็เสียดายอีกอะ และที่ว่าไปจำขี้ปากเขามา เขาบอกว่ามีฝรั่ง มาเมืองไทย แล้วก็มามองอ่าวไทย ที่เป็นเหมือนรูปตัวกอไก่ นะฮะ จากที่เรา เพชรบุรีประจวบชุมพรอะไรเนี่ยนะด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ระยองจันทร์ตราดไปนู่น เขาก็ดำริบอกว่าอันนี้ผมเห็นด้วยนะและผมเชียร์ ว่าถ้าจะเป็นโครงการใหญ่ นะฮะ แข่งกับโครงการแลนบริดจ์นะฮะคืออะไรฮะ คือโครงการสร้าง ทะเลสาบ นะครับ รูปตัวกอ จากแหลมผักเบี้ย ไปแหลมฉบัง ถ้าเรามีเขื่อน นะมีประตูปิดเปิด น้ำทะเลหนุน หนุนไม่เข้า มาถึง อ่าปากอ่าว เพราะว่าเรามีเขื่อนกั้นไว้ นะครับ อ่าหนึ่งเขื่อน นะครับแล้วเขาบอกว่า ควรจะทำเขื่อนอีกเขื่อนหนึ่ง นะ เพื่อที่จะ น้ำจืดไหลลงมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือจุด ระบายน้ำมายังไงก็แล้วแต่ แทนที่ทิ้งลงทะเลไปเราเก็บน้ำไว้ที่หัวตัวกอ หัวกอไก่ นะครับเราจะมีแหล่งน้ำใหญ่มาก ที่ยังไงยังไงประเทศไทยก็ไม่มีทางที่จะขาดน้ำได้เลย ผมหวังว่าโครงการนี้จะเกิด นะครับ และ ว่ากันว่าใช้เงินมหาศาล นะครับเราก็ต้องไปหาคนรวยมาช่วยกันทำและจะแลกเปลี่ยนกันอย่างไรก็แล้วแต่ต่อไปก็จะเป็นสมบัติของคนไทยในอนาคต อย่างจีนเห็นไหมครับ เขาโดนฝรั่งมาเบียดเบียนเขายอมให้เช่าฮ่องกง นะร้อยปีเสร็จแล้วเขาก็ได้คืนแล้ว นะ อันนี้ถ้าทำโครงการอันนี้ได้เรื่องน้ำท่วมเลิกพูดเลยเรื่องน้ำแล้งไม่มีแล้งเด็ดขาด เพราะว่า มันจะมีแหล่งน้ำที่เราเก็บน้ำไว้อย่างมากมายมหาศาล และ น้ำนี้ ก็อาจจะ นำไปแปรรูป เป็นน้ำดื่มสะอาดเป็นอะไรต่ออะไรมันจะเกิดอุตสาหกรรมอะไรต่ออะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำอีกมากมายมหาศาลเลยครับ อันนี้ก็เป็นโครงการที่ต้องบอกว่า ใหญ่มาก โครงการยักษ์เลยนะครับ นะเพราะว่าการจะสร้างเขื่อนกั้นทะเลจากแหลมผักเบี้ย ไปที่แหลมฉบังนะ มันไม่ใช่เรื่องเล็ก อันนี้คือกันไม่ให้น้ำทะเลหนุนเข้ามา แต่ทีนี้นักอนุรักษ์หรือผู้คนที่เกี่ยวข้องเขาก็อาจจะบอกว่าโอ้ยเนี่ยมันทำให้ระบบนิเวศเสียหายอะไรต่างๆก็ค่อยๆไปคุยกัน แต่ให้ยึดชาติเป็นหลักใหญ่นะ มองธงชาติร้องเพลงชาติก็คิดถึงไว้ และเราจะแก้ปัญหา และไม่เพียงเท่านี้ ผมยังเสนอแนะว่า ตั้งแต่บนภูเขา เวลานี้ไฟไหม้ป่า นะผมบอกต้องทำให้เป็นป่าเปียก เราต้องมีเขื่อนเล็กเขื่อนน้อยจะเรียกว่าเขื่อนเลยเรียกว่า ฝาย ฝายเล็กฝายน้อยไม่เป็นฝายแมวแล้ว นะคือเป็นฝายที่ใหญ่กว่าแมวหน่อย เพื่อให้ ภูเขาทั้งลูกเนี่ยชุ่มน้ำ เป็นป่าเปียกครับ และจะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วน้ำจะค่อยๆซึมมาเป็นน้ำตกแล้วก็ไหลมาป่าจึงเหมือนฟองน้ำใหญ่ ที่ ซับน้ำไว้แล้วก็ค่อยๆปล่อยน้ำลงมาในรูปของน้ำตก ถ้าเคยสังเกตไหมครับ เราไปเที่ยวน้ำตก ถ้าเคยตั้งข้อสงสัยไหม ทิดบ้วนออกมาเคยตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ย แล้วน้ำมันมาจากไหน มันเก็บไว้ที่ไหน ทำไมมันถึงไหลสู้สู้มานะเล็กที่สุดก็อย่างน้ำตกไซโยกน้อย ที่กาญจนบุรี น้ำไหลมาไม่หยุดเลย นั่นก็คือน้ำที่ อยู่ใต้ดิน เพราะมีผืนป่า ดูดซับน้ำเอาไว้ค่อยๆทยอย ปล่อยลงมา เพราะฉะนั้นจุดกำเนิดน้ำคือป่า วันนี้ อย่าให้ที่สปก.ไปลุกที่ป่า อย่าเอาที่ป่าเสื่อมโทรมไปเป็นป่าเอามาแบ่งโฉนด ป่าเสื่อมโทรมเราต้องทำให้เป็นป่าสมบูรณ์ รักษาป่าที่สมบูรณ์ไว้แล้วก็ฟื้นฟูป่าสมบูรณ์ป่าเสื่อมโทรมให้เป็นป่าสมบูรณ์ ส่วนที่ราชการที่จับจองไว้เยอะแยะ นะอันนี้ก็ต้องชื่นชม ทหารอากาศ ที่เขาเอาที่ทหารมาให้ชาวบ้านทำกินกันแล้วตอนนี้ นะครับนี่ก็คือเรื่องของน้ำกับชีวิตครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึงจดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ at sign บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้านนะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อโอโลซอยอัลตร้าที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้หรือจะเป็น พรีแอม สารกำจัดแมลงหวี่ขาวแล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืชเฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบพืชผักไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวยเฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิดปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิดปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืชเกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร